ส่วนคดีที่คนร้ายก่อเหตุวางเพลิงเผาสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามหลังจากที่ออกหมายจับไปแล้วเนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะติดตามจับกุมตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะความคืบหน้าหลังจากที่มีการวางเพลิงเผาอาคารมาลีนนท์ที่ทำการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามถนนพระรามสี่เขตคลองเตยเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาและมีการออกหมายจับผู้ต้องหา 13 คนไปเมื่อวานนี้วันนี้ตำรวจได้วางแนวทางในการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยตำรวจส่วนหนึ่งได้ลงพื้นที่ต้องสงสัยคือชุมชนคลองเตยซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุเนื่องจากภาพวงจรปิดของอาคารมาลีนนท์และอาคารโดยรอบพบว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้แต่เบื้องต้นนั้นยังไม่พบบุคคลตามภาพหมายจับค่ะนอกจากนี้ยังมีภาพคนร้ายนะคะนำไปให้กองทะเบียนประวัติอาชญากรเพื่อเทียบเคียงว่ามีผู้ต้องหารายใดเคยกระทำความผิดมาบ้างตำรวจระบุว่าพฤติการของกลุ่มคนร้ายนั้นมีการวางแผนอย่างเป็นระบบมีชายสองคนเป็นผู้สั่งการตั้งแต่การนำยางไปวางเผาการค้นรอบอาคารรวมไปถึงการตัดระบบน้ำที่ซอยข้างอาคารด้วยซึ่งในสัปดาห์หน้าค่ะตำรวจจะไปขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับคนร้ายที่ร่วมวางเพลิงเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า คนส่วนนายโคเนอร์เดวิดเพอร์เซลชาวอังกฤษที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ยังไม่พบว่าร่วมก่อเหตุด้วยสำหรับเหตุการณ์เผายางรถยนต์ที่สี่แยกอโศกเพื่อขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปควบคุมเพลิงตามสถานที่ต่างๆพนักงานสอบสวนก็เตรียมออกหมายจับผู้ที่ก่อเหตุตามภาพถ่ายเพิ่มอีก เจ็ดถึงสิบ คนค่ะ